เคยมีครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะคะ มีความคิดว่าอยากจะทำเกษตรอินทรีย์ ก็เลยทดลองปลูกผักกินเอง อยากกินผักปลอดสาร อยากดูแลสุขภาพ พอได้ทดลองปลูกกินเอง ก็ได้พบกับปัญหาเนี่ยค่ะ ในที่สุด โรคแมลง โรคพืช นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ การทำเกษตรอินทรีย์ ถ้าใจไม่รัก ไม่อดทนจริงๆ ก็ไม่น่าจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ ดีนะคะที่ทดลองปลูกก่อน ไม่ตัดสินใจลาออกจากงาน พอได้ทดลองก็รู้เลยค่ะว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำเงินกับอาชีพเกษตรอินทรีย์ แต่ถ้าหวังที่จะดูแลสุขภาพและหาความสุข อาชีพนี้ก็เยี่ยมยอดเลยค่ะในยุคนี้ ก็อยากเป็นกำลังใจและก็ขอบคุณชาวเกษตรกรทุกคนนะคะ ที่ช่วยปลูกพืชและผลิตอาหารมาให้พวกเราได้กินกัน ขอให้เกษตรกรทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ผลิตอาหารดีๆ มาให้ชาวโลกได้กินกัน เป็นอาชีพที่อิสระอยู่กับธรรมชาติ มีความสุข คนไหนที่คิดอยากจะไปทำเกษตร ก็ลองปลูกกินเองก่อนนะคะ ว่าใจเราจะรักจริงไหม อย่าเพิ่งตัดสินใจออกจากงาน จะได้ไม่ผิดพลาด ลองดูว่าเราจะทนกับอุปสรรคได้หรือเปล่า ลองดูค่ะ